สวนี้ดีครับอันนี้คุณโอมถูกต้องนะครับโอมครับอันนี้น้องแอปเปิลอายุสี่ขวบพันผสมเพศเนียค่ะถูกต้องครับอ๋อแล้ววันนี้พาน้องมาทำอะไรเหรอครับน้องพาน้องมาตรวจร่างกายครับน้องไม่ได้ตรวจนานแล้วครับจะไม่ได้ว่ารอบล่าสุดที่มาตรวจตรวจเมื่อไหร่ก็ได่ามาครับแล้วเนี่ยเป็นแนวแบบว่าเลี้ยงในบ้านหรือว่าเลี้ยงออกไปปล่อยไปเรลยครับเลี้ยงในบ้านค่ะมัน เมื่อก่อนมันดูสนๆก็เลยพาไปทำหมัดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยแต่ในบ้านอย่เดียวแล้วครับในบ้านมีแบบสายเดียวตัวนี้นะครับในบ้านมีพี่มันครับแล้วพี่มันสนไม่เหมือนมันมันเรียบร้อยน่ารักใช่แบบว่าช่วงนี้ดูดละเลยแข่งแมนดีใช่ไหมครับช่วงนี้าน่าเลยแข็งแรงดีครับกินก็ปกติดีครับครับแล้วแบบเคยได้รัวบวัคซีนของผมหรือยังครับ วัคซีนครบหมดแล้วครับตามที่หมอตามที่หมอบอกเลยครับตั้งแต่ตอนเติดเลยให้ครบหมดแล้วครับแล้วอีกตัวครับอีกตัวคันโซนครั <S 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 บก<บ>็เลยจ้างไม่ได้ทำบัญชีเลยสรับแต่หมอก็แนะนำนะครับอย่าแห้งเลว่าเอาไปทำบัญชีให้ครบที่ตัวนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของโรคตดิดต่อจากแมวอะไรเงี้ยแล้ก็อันตรายมากกว่าแล้วะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดอะไรเนี่ยมันก็อาจเสี่ยงปวดขี้แบบ ชีวิตจะเดืแต่ว่าถ้าน้องหรืว่าได้รับวัคซีนมาก่อนแล้วเนี่ยก็จะสามารถปัเหาไม่ให้ติดแก่ชีวิตได้ไม่ใติดเชื้อมาตรงนี้นนครับครับแล้วเราเน้องช่วงนี้แบบกินเป็นไงบ้างครับการกินช่วงนี้กินปก,ก,กติดีครับถ่ายก็ปกติดีครับแล้วไงแล้วเคยลมว่า ได้ให้ยากำจัดเห็หมัดหรือว่าพอลสซินเลยใี่ไหมครับให้ครับให้ตามที่หมอบอกเราเลยครับทั้งยาถ่ายพยาธิยากำจัดเห็ดมัดให้หมดเลยครับแล้วเคยแพ้ยาแพ้ละสีนมาก่อนไหมน้องไม่เคยแพ้ยาแพา้อาหารเลยครับไม่เคยแพ้อะไรเลยครับไม่เคยแพ้อเลยอสครับงั้นเดี๋ยวหมอขอส่งน้องเข,าข้าห้องตรวจเลยนะครับค่ะแล้วก็ให้เข้ารอ รับการตรวจน่ากายนะคะขั้นตอนแรกเราจะเอาเซอร์เตั้งแต่ที่น้องเดิเ้ แล้วก็ทรีสิเองค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตรวจสอบสกินเคนติ้งค่ะซึ่งก็คือการดึงผิวหนังขึ้นมาแล้วน้องจะต้องดึงผิวหนังกลับไปภายในหนึ่งสองนินะคะเพื่อตรวจสอบไฮเดรชั่นสเตตัสค่ะซึ่งน้องปกติดีนะคะต่อไปจะขอดูเป็นในส่วนของสกินแล้วก็โคตติ้งค่ะสกินน้องนะคะรอบๆตัวค่ะปกติดีเลยไม่มีขนร่วงๆวเป็นหย่อมหรือว่าไม่ลอยแผลนะคะแล้วต่อไปขอดูเป็นในส่วนของโอเคนั่งนั่งหน่อยนะคะ ดูในส่วนของอุ้งเท้านะคะอุ้งเท้าปกติดีค่ะแล้วก็เล็บนะคะแตะเรียบน้อยดีค่ะแล้วก็จะตรวจในส่วนของลิ้โนโหนดค่ะลิ้โนโหนดนะคะเราจะตรวจเป็นทีชคาบูราลิ้โนโหนดค่ะในส่วนของตอนน่อมน้ำเหลืองปกติดีนะคะไม่พบอาการบวมโตผิดปกติค่ะครับต่อไปนะครจะเป็นอสอสคซ์เทชันนะคระับจิ๊บ เราทำการฟังเสียงของหัวใจนะครับ Heart sound เราจะนำควบคู่ไปกับการอ่าจับเพ้าะนะครับของแมวอมืจังหวะปกติครับ h ์ a r ร rate ประมาณ200ครับอยู่ในเกณฑ์ปกติต่อไปเราทำการฟังเสียงของปอดนะครับ หายใจปกตินะครับอาการฟังเสียงของเทีเยอืมโอเคปกติต่อไปนะครับเราทำการทามนะครับคอมเพชั่นบริเวณช่วงท้ายของตัวแมวนะครับบริเวณหลังโอเคขนปกตินะครับขนนุ่มสวยแล้วก็จับบริเวณแบล็เดอร์ของตัวแมวนะครับ กดเล็กน้อยเพื่อตรวจสอบความเจ็บปวดนะครับโอเคน้องปกตินะครับไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บวิ่งต่อไปนะครับทําการตรวจสอบมัลลิแกนนะครับอืไม่มีก้อนนะครับโอเคต่อไปนะครับทาการตรวจสอบเล็บนะครับของขาหน้าและขาหลังืเล็บยาวดีไม่มีรอยแตกนะครับทั้งสี่ข้าง ใช่ขออนุญาตดูอีกท้าหนึ่งนะครับอุ๊ยนี่นึ่งนีนึงลูกนี่นึงลูกโอเคจากที่จัดนะครับแล้วก็ตรวจสอบ <branding> สอุ่มเท้าด้วยนะครับครับต่อไปนะครับทดสอบเทลอเวอร์ดคูลลิ่งนะครับว่ามีการเจ็บบริเวณหลังไหมโอเคไม่มีอาการเจ็บนะครับต่อไปนะครับทำการวัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์นะครับจิ้มบริเวณเนนัด เราประมาณหนึ่งนาทีโอเคส,สัตองศาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับตรวจสอบด้วยนะครับว่าไม่มีดิชาร์ต<อ>ต่อไปนักองการตรวจสอบพ่อพิเศษลิโนตนะครับโอเคไม่มีอาการบวมนะครับไซส์ยในเกณฑ์ปกติโอเคครับก็สำหรับการตวรวจร่างกายก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เราทำการเจาะเลือดต่อนะครับ สวัสดีครับต่อไปจะเป็นการตรวจเลือดแมวนะครับผมโดยการตรวจเลือดแมวเนี่ยสามารถนาค่าแบบตรวจค่าของบัตรเ h e m i s หรือว่าค่าคอมพลีต e ั l o o d ได้ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะเลือดนะครับผมก็จะมีในส่วนของไซลิครับผมแล้วก็เข็มรับผมโดยเข็มที่เหมาะกับแมวเนี่ยก็จะเป็นเข็มขนาด2 3าครับผมแล้วก็จะมีสัมภาระชิ้นกองหครับผมแล้วก็อุปกรณ์พันแผลหรือว่าแบนเตครับผมนอกจากนี้ยังมีในส่วนของที่เป็น หลอดเก็บตัวอย่างเลือดครับผมเช่น EDTA ครับผมสาหรับขั้นตอนนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะปลอบแมวก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้แมวเคียดนะคะแล้วก็จะมีการจับนะครับเพื่อการแมวดินครับผมต่อไปจะเป็นการหารตำแหน่งที่จะจเจาะเลือนะครับผมโดย สามารถเจาะได้หลายอะดับเช่นเซฟเฟอริกเวลหรือว่าซูโูล่าเวลนะครับผมโดยในที่นี้เนี่ยจะเจาะในส่วนของมีเดียเซาเฟอริคเวลซึ่งเป็นหลอดเลือดดำที่อยู่ที่ขาหลังครับผมครับผมหลังจากที่หาตำแหน่งที่จะเจาะเลือดเจอนะครับผมก็ให้เช็ดบริเวณที่จะเจาะเลือดนะครับผมด้วยสบู่ลิชุกแอลกอฮอล์ครับผมโดยเช็ดตามแนวขนนะครับให้สะอาดครับผมหลังจากนั้นก็รอสักพักให้แอลกอฮอล์แห้งครับผม จากนั้นครับผมนําตัวไซลิกนะครับที่ประกอบกับหัวเข็มแล้วครับผมแทงเข้าไปครับผมโดยในที่นี้นะคระับสามารถใช้นิ้วมือของข้างที่จับตัวขานะครับผมสามารถประคองเส้นเลือดได้ครับผมโดยการแทนนะครับให้แทงโดยที่เอาตัวปากฉลามของเข็มขึ้นครับผมแล้วก็แทงโดยทามุม3ามองศาค,ครับผมเมื่อแทงเข้าไปแล้วนะครับผมให้นํานิ้วของมือที่ ไม่ได้ถือเข็มนะครับผมประคองตัวหัวหัวเข็มไว้ครับผมจากนั้นจึงเริ่มดึงตัวพังเกอร์ครับเพื่อดูดเลือดในปริมาณที่ต้องการครับผมเมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับผมให้นำตัวสัมผครับผมมาอุดตัวแผลไว้ครับผมพร้อมๆกับค่อยๆถอนเข็มออกครับผม หลังจากนนครับผมจึงพันด้วยแบนเดตครับผมครับผมหลังจากที่จาะเลือดเสร็จแล้วนะคบผมก็ให้นําตัวอย่างเลือดนะคะไปเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็ส่งตรวจต,ต่อไปครับผมสาหรับแมวนะครับผมควรพักให้น้องหายเครียดก่อนครับผมแล้วก็ หลังจากนี้ครับผมถ้าน้องแมวมีอาการซึมหรือว่ามีไข้ก็ให้นํากลับมารักษาที่คลินิกครับผมด้วยโดยนอกจากนี้ก็ต้องสังเกตในส่วนของหนองหรือว่าแผลที่อาจจะเกิดในบริเวณที่เจาะเลือดไปด้วยครับผมสําหรับผมตรวจร่างกาเยเมื่อกี้นะครับน้องก็ดูสุขภาพแข็งแรงปกติดีทุกอย่างแ,แล้วก็จเจาะเลือดผลเลือดก็ออกมาที่เราเขียนไว้ล้ครับถือว่าดูแลน้องดีมากเลยนะครับ วเรื่องของวัคซีนอะไรเลยครับที่บอกไปก่อนนะก็อย่าลืมเอาครับให้ครบเหมือนเดิมจนนี้นนนได้ไห<ด>มครับแล้วก็ถ้าเกิด,ดกมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาทางโรงพยาบาลเราได้เลยหรือว่าถ้าอยากทำแบบตรวจสุขภาพประจำปีอะไรนี่ก็มาได้ติดต่อได้ครับแล้ววัคซีนอีกตัวหนึ่งสามารถนัดทำที่นี่ได้ไหมครับ เป็นช่วงประมาณอาทิตย์หน้าและกกิรมในสอหน้าหรือามาครับเดี๋ยวราให้เบอร์ตต่อครับเดี๋ยวไป้ครับแลมาต่อน้าก็โอเครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคขอบคุณรับก็เล